สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องทีวีchannel นะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมได้ลงคลิปแนะนำละคร ข้าวเหนียวทองคำไปแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคครับผมก็ต้องมาอัพคลิปใหม่นะฮะวันนี้จะมีเรื่องชี้แจงอยู่2เรื่องก็คือ อัพคลิปนะฮะก็คือเมื่อเช้าเนี่ยผม อัพคลิปแนะนำละครใหม่ เรื่องนี้แหละเรื่อง ข้าวเหนียวทองคำไปนี่แหละฮะแต่ ทีเนี้ยผมลงไปปุ๊บเสียงหายคือเสียงไม่มีผมต้องเช็คคลิปตลอดเลยว่า เสียงมันหายไป นะฮะ ส่วนประเด็นที่2เลยก็คือผมต้องชี้แจงก็คือว่า คือผมเผลอลบรีวิวละครเรื่องสายรุ้งไปนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะมาเรียบเรียงแล้วก็รีวิวใหม่นะฮะวันนี้ก็เอา ข้าวเหนียวทองคำไปก่อนนะครับก็ ละครข้าวเหนียวทองคำนะฮะร่วมมือกับ พอดีคำแล้วก็วันยูนิเวิร์สนะฮะที่จะทำละครจักรวาลฮีโร่ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าไล่เลี่ยกันนะฮะก็ หลายๆคนก็จะเห็นขุนปราบดาบข้ามภพแล้ว ไลลาธิดายักษ์แล้วก็ ผู้อะไรนะ สีเทพผู้พิทักษ์แล้วก็ อะไรนะ ภูผาผีคุ้มนะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเรื่องนี้เลยครับ ข้าวเหนียวทองคำนะฮะ แต่ผมยัง ข้องใจครับคุณผู้ชม ผมมีข้อข้องใจเล็กน้อยก็คือว่าข้าวเหนียวทองคำเนี่ยทำไมเนื้อเรื่องเหมือน คล้ายๆ นักสู้พันข้าวเหนียวเหลือเกินแต่ว่า ผมเอามาคิดเองนะว่าหรือว่าเขาจะเอา นักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยมารีเมคแต่ เพียงแค่เปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นข้าวเหนียวทองคำเพราะว่าผมเคยทำ สมมุติว่าถ้าช่องวันเนี่ยเอาข้าวเหนียวนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ยมา รีเมคเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแต่อันเนี้ยผมคิดเองนะว่าเอ๊ะเขาจะมา เอามารีเมคหรือเปล่าเปลี่ยนพล็อตเรื่องหรือเปล่าแต่ว่า ในความรู้สึกผมอะเนื้อเรื่องอะคล้ายๆนักสู้พันข้าวเหนียวอยู่นะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ จะได้ชมเมื่อไหร่อันนี้ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะ ดูชุดฮีโร่เด็กก็เท่นะแต่ว่า คล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆลูกผู้ชายพันธุ์ดีอยู่นะ โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ